วันนี้นะคะเราจะมากิน ตำเส้นเล็กค่ะทุกคน แบบหืม น้ำปลาร้าฉ่ำๆจุยซี่มากพริกสามเม็ดค่ะ ของแซ่บๆก็ต้องกินคู่กับ ไก่ทอด ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันแซ่บเลย หืม โคตรดี อร่อยมาก ไก่ร้านตัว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 เนื้อปงให้เลยอืมอร่อยมากๆ